สวัสดีค่ะ วันนี้ ป่ากว้างใหญ่อันไพศาล เดี๋ยวจะพามาเก็บเห็ดนะคะ โอ้ นี่ไง เจอแล้วสองดอกค่ะ เก็บก่อนเด้อ โซ นี่อีกดอกนะ โซ นี่ มาโลเน่นนะคะ เห็ดมาโลเน่น อ้าว นี่ไง อีกดอกนึงอ่ะ เห็ดอะไรไม่รู้นี่นะ
สอง
ใส่สองใส่
สาม
ปาด ปาด มันเกิดอยู่มอมอยจ้ะน่ะ นั่น นั่น เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เห็นไหมคะ เก็บสิคะ รออะไรคะ เก็บค่ะ ได้แกงหนึ่งอยู่เด้ พาสาวเมืองเลย ไปเก็บเห็ด สาวเมืองเลยนะคอยอาย
พอได้อยู่
พอได้อยู่นะ โอ้ย พอได้อยู่นะ ได้แกงอยู่เด้